เอา ให้มึงปีนขึ้นไปหั้น มึงจะแม่นหาตะหม่องเนาะ คันตกลงมาหั้นน่ะก็ไห้ซักได้บัดนี้ อ้าว ลูกบ้านใดเป็นคือกันแน่ เอายายเจ้าอย่าฮ้ายให้ลูกให้หลานข่อย เดี๋ยวมันก็สิมีอีกเด้บัดนี้ สิบ่ให้ฮ้ายให้ด่าจั่งใด ฉันอยากสิบอกเด้อ บักน้อยๆ นี่นะหญิง พวกเธอเห็นมันในจอแบบเนี้ยนะดีแล้ว พวกเธอจะรู้ซึ้งถึงความน่ารักของมัน แต่ว่าอย่าเอามันไปเลี้ยงเถาะ พวกเธอสิเปิดสิเบียคือจั่งฉันกับอ้ายก้อนแก้วก้อนคำแล้วเบิ่งนี่ <laughs> มันเฮ็ดหน้าทะเล้นใส่ฉัน อันนี้คือแม่ฮ้องด่าเด้ แฮงแม่ฮ้องด่าเท่าใดมันแฮงเฮ็ดทะเล้นใส่ค่ะ หลังจากนั้นพ่อปู่ก็มาจากกลางบ้าน นี่พ่อปู่ก็บ่ออกไปนาเร็วเด้ เพราะว่าลาวก็เฮ็ดกิจกรรมเกี่ยวกับอีหยังนี่ล่ะ เกี่ยวกับชมรมปลูกผักปลูกหยังนี่ล่ะของหมู่บ้านน่ะนะ แล้วหลังจากนั้นสถาปนิกใหญ่สามคนก็มาเบิ่งแปลนบ้านค่ะ แปลนบ้านที่สิเฮ็ดให้ยายทองเลื่อนนั่นล่ะ เอาจริงๆ ที่พวกฉันตัดสินใจที่สิเอาบ้านน็อกดาวน์ แต่ว่าแบบเราก็สามารถเขียนให้ทางร้านทางช่างเขาทำได้ ก็คือเขาคิดตามตารางวา เขาประเมินราคามาจั่งซี้นะ พวกฉันก็ตั้งงบไว้บ่หลายหญิง เพราะว่าก็คือจั่งบอกนั่นล่ะ ยายทองเลื่อนลาวบ่ต้องการหลังใหญ่นั่นนะ สามคนก็ซอยกันเด้ ถามว่าฉันซอยหยังติ ฉันบ่รู้เรื่องรู้ราวหญิง สิเฮ็ดแบบใด สิเอาหยังก่อน เทพื้น เทคาน ถมท่งถมที่นั่นโน่นนี่ เอาจริงๆ เด้อ ฉันบ่รู้สเต็ปจักอย่าง อ้ายก้อนแก้วก้อนคำ พ่อปู่กับแม่ย่าซอยกันสามคนค่ะ แล้วก็สิมีหลายคนถามเข้ามาอีกแม่นบ่ ยายไหนๆ ปังๆ มาอยู่เขาสวนกวาง มาอยู่บ้านโนนเจริญนำเจ้าแล้ว เจ้าคือบ่เอาปังๆ มาอยู่เฮือนนำ หญิง คันมาอยู่ ยายทองเลื่อนก็ต้องมาบ่ เพราะว่าปังๆ มันติดยายทองเลื่อนกะด้อ แล้วผัวลาวก็ต้องมาแม่นบ่ ซุมื้อนี้อยู่นำกันนี่ก็ขัวกันพอแฮงแล้วค่ะ <laughs> แม่ฉันลาวก็บ่กล้ามาแหย่อยู่ดอก เพราะว่าลาวเกรงใจแม่ย่า เพราะว่าลาวมองว่าพวกฉันน่ะครอบครัวใหญ่แล้วจั่งซี้นะ คันบ่สร้างเฮือนให้ลาวใหม่ลาวก็บ่มาอยู่ดอก เอาแล้วหมู่เจ้าเด้ยาย หมู่เจ้าปานใดสิออกเฮือน เอาก็ยังว่ายื้อไว้ ยื้อไว้เท่าถึงที่สุดค่ะ เพราะว่าเฮือนหลังนี้จั่งใดก็เป็นของน้องสาวก้อนแก้วก้อนคำ แต่ว่าพวกฉันขอพึ่งบารมีแม่ย่าซะก่อน เอาเฮ็ดจั่งใดได้ มันทันได้มีเงินแหม ขอส้นอยู่แบบนี้ล่ะ อบอุ่นดีแล้ว เอามันบ่ได้มีปัญหาอิหยัง บ่ได้ติดขัดหยังเนาะ คันมื้อใดน้องสาวอ้ายก้อนแก้วก้อนคำบอกว่าจอยสิกลับมาอยู่บ้านแล้วเด้อ มื้อนั้นล่ะพวกฉันจะสิสร้างเฮือนใหม่ค่ะ เก็บมันบัดนี้ล่ะเงินนั่นน่ะ เก็บมันไว้มันบ่บูดบ่เน่าบ่เสียดอก ก็คือจั่งว่านั่นล่ะ มื้อนี้พ่อปู่กับแม่ย่าก็ยังบ่ทันได้ออกไปนาแม่นบ่ แม่ย่าก็เลยว่า เอากินข้าวเที่ยงอยู่นี่ล่ะเฮา ว่าซั่นว่า แม่ย่าก็เลยบอกให้ฉันน่ะหาเฮ็ดแนวอยากแนวกิน แนวกินตอนเที่ยงมันสิมีหยังหญิง มันสิหนีจากตำบักหุ่งปลาร้าสี่ช้อนตามสูตรไปไสได้ แต่ว่ามื้อนี้นั่นน่ะอยากกินตำบักหุ่งที่ใส่แนวขูดเอานั่นน่ะ เพราะว่าฉันกินแต่มื้อที่ว่าไปงานศพพ่อพ่อใหญ่มนนั่นน่ะ พ่อแฟนแม่ฉันแม่นบ่ เอามันก็เป็นตาแซ่บแท้ มันคือแซ่บแท้ มื้อนี้ก็เลยฝานบักหุ่งแบบขูดนั่นล่ะ สรุปก็แซ่บคือเก่า โอ๊ย สิเฮ็ดเป็นได้ก็แซ่บคือเก่านั่นล่ะเนาะ ฝานแบบใดก็ได้ มันขึ้นอยู่กับคนตำ อู้ ยายอันนี้นั่งอวยเจ้าของ ห่วย บ่ย่องเจ้าของให้ไปย่องแมวตัวใดเนาะบัดนี้ หลายคนก็บอกให้ฉันแบบว่าอัปเดตการสร้างบ้านของยายทองเลื่อนเรื่อยๆ แหน่เด้อยาย โอเค โอเค พวกเธอได้เข้ามาวังวนชีวิตฉันแล้วหญิง ฉันจะอัปเดตให้พวกเธอดูเรื่อยๆ นั่นแหละ แต่ว่าก็คือจั่งฉันบอกฉันย้ำนั่นล่ะ อุดหนุนฉัน ซอยฉันซื้อครีมแหน่ ทุกออเดอร์ของทุกคนคือการสมทบทุนการสร้างบ้านของยายทองเลื่อนเด้อ <laughs> และนี่ค่ะ เอาอีกหนึ่งรีวิวมาอวดอีกแล้ว ลองใช้แล้วค่ะ วันแรกคือดีมาก เป็นเซตนวดหน้าได้ด้วย ละมุนมาก ไม่แพ้เลย รักผลิตภัณฑ์แบรนด์เอด บอกแล้วค่ะ ผลิตภัณฑ์แบรนด์เอด สาวไทยใครอยากหายจากหน้าติดสาร ใครใช้ครีมเร่งสารมา ใครใช้ครีมเร่งทำให้ฝ้าหายมา นั่นแหละค่ะ หน้าคุณติดสารมา มาเลยค่ะ มาให้ผลิตภัณฑ์แบรนด์เอด ผลิตภัณฑ์ที่นำเข้าจากเกาหลี 100% มีกาแลคโตไมเซสทุกตัว มาค่ะ มาให้ผลิตภัณฑ์แบรนด์เอดของเราดูแล ผู้ใดสนใจก็ทักแชทหาดุจจ๋าพาแซบได้เลย แต่ถ้าใครอยากได้ปลายทางก็ให้ไปที่ ตต. ร้านค้าดุจจ๋าพาแซบได้เลยเด้อ ผลิตภัณฑ์แบรนด์เอดบอกเลยว่านำเข้าจากเกาหลี 100% เป็นครีมเกาหลี 100 ล้านเปอร์เซ็นต์ค่ะ การันตีจากฉันที่ไปเยือนโรงงานผลิตมาแล้ว ถ้าสินค้าเขาบ่ดีจริง อยู่ไม่ได้มาถึง 20 ปีหรอกหญิง แล้วน้องอัดก็เอามาขาย 8 ปีแล้ว มาขายในไทยน่ะ แล้วฉันก็เอามาขายตั้ง 3 ปีแล้วแหม แล้วพวกเธอคิดเบิ่ง ขนาดระยะเวลาฮอดปานเนี่ย ครีมมันก็บ่ตกกระแสเลย ทุกคนกลับนิยมมากขึ้นแบบนี้แหม บอกแล้วว่าถ้ามันบ่ดีอีหลี มันไม่อยู่ได้ด้วยตัวของมันหรอก นี่ ช่วงนี้ก็เป็นเวลาประมาณ 4 โมงแลง เพิ่นขออนุญาตฉันว่าจั่งใดฮู้บ่ ให้ฉันไปใส่หมายได้บ่ ใส่หมายที่ว่านี่ก็คือว่าหยังว่าติ ไปใส่บ่วงหนูหญิงเอ้ย อุปกรณ์การดักหนูของมันตอนนี้สั่งมาในติ๊กต็อก 88 อย่าง เบิดเงินเป็นพันแล้ว หนูที่ได้ก็ได้หนูท้องขาวตัวเดียว ตัวส่ำกำปั้นมือนั่นล่ะค่ะ แล้วตอนนี้ก็ทันได้ได้จักเทื่อ ผู้ใดมีปัวหมั่นหากินคือฉันสิรู้ดี หมั่นคักหมั่นแน่ หมั่นก็บ่เคยได้จักเทื่อ กูบอกว่าเงินที่มึงเอาไปซื้ออุปกรณ์นั่นน่ะ ไปซื้อหนูนำเขามาสิบ่ดีกว่าบ่ เงินเป็นพันบอกเลย ซื้อหนูได้บักหลายโตค่ะ แต่ว่ามันบอกว่าบ่ บ่ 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 หาเองมันมีศักดิ์ศรี หาเองมันภูมิใจกว่า ว่าซั่น แล้วว่าตอนนี้นั่นน่ะ มึงหาได้ไป <laughs> ฉันละเบื่อ ฉันละหน่าย แต่ว่าก็เว้าหยังบ่ได้ดอก เดี๋ยวเขาก็สิหาว่า เออ แนวฉันมักมาขัดขวางเฮ็ดหยังนั่นโน่นนี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ เออ ก็ปล่อยไป แต่ว่าฉันบอกเลยว่าให้ไปใส่ไว้แค่ยามมื้อแลง แล้วยามมื้อเช้าเธอไปยาม บ่แม่นว่าไปอดหลับอดนอนยิงเบิดวันเบิดคืน อันนั้นฉันบ่อนุญาต สิมาถิ่มลูกเมียให้นอนหลอลองเฮ็ดคือจั่งคนแต่อดแต่อยากจั่งซี้แหม แล้วอีกอย่างมันก็เป็นอันตรายกับเจ้าของพร้อม บ่คือว่าบ่ซั่น บ่แม่นว่าห้ามเด้ แต่ว่าอย่าไปเลยเถิดค่ะ ไปเบิดคืนเบิดวันแบบนี้ก็บ่โอเค และนี่ มื้อนี้อ้ายก้อนแก้วก้อนคำไปเตะตะกร้อ เหลือสองผัวเมียนั่งกินข้าวนำกันสองคนค่ะ <laughs> ฉันก็บ่กินข้าวแลงเนาะ เอ้า ยาย แล้วเป็นหยังเจ้าคือบ่กินข้าวแลง อู้ หญิง เดี๋ยวฉันใส่ชุดไปรับรางวัลบ่งาม มันแฮ่งคือแหนมอยู่หุ่นฉันนั่นนะ <laughs> ยาย บ่แม่นคลิปนี้เจ้ากลับมาจากรับรางวัลแล้วบ่ เออ อย่าปาก ถ้ารอเบิ่งตอนต่อไป